ขยันเที่ยวชาแนลค่ะ วันนี้พามาดูบอนสีบ้านๆนะคะ คุณผู้ชม อันนี้เขาเรียกว่า อะไรนะ ลืมละ เอ่อช้างเผือกใบบัว ตอนนี้เราอยู่ที่อำเภอเชียงคำจังหวัดพะเยานะคะ อันนี้เอามาให้ยายตั้งแต่ เดือนธันวาปีหกสี่นะ ดูดิเขาเลี้ยงยังไงไม่รู้สวยมากดู ฟอร์มใหญ่มากนะคะ คุณผู้ชม หนูก็เลยถามแม่ว่า ทำไมทำไมมันถึงสวยได้ขนาดนี้หนูนึกว่าเขาทิ้งใบแล้วนะคะ คุณผู้ชม แม่เขาบอกว่าเขาเอาขี้ไก่ใส่นะคะ คุณผู้ชมดู เลี้ยงยังไงให้สวยแบบนี้ดู อันนี้เป็นขี้ไก่หมดเลยนะคะ คุณผู้ชมดูดิแต่ละกระถางนี่จะเป็นขี้ไก่หมดเลย ดูดิ แม่เขาบอกเขาเอาขี้ไก่ใส่นะสีถึงสีสันสวยขนาดนี้ดู อันนี้กัดสีก็สวยค่ะ อันนี้ฮกหลงนะคะ คุณผู้ชมดู หนูเอามาให้ตั้งปีกว่าแล้วเนี่ย โอ้ไม่น่าเชื่อว่าแกจะเลี้ยงได้สวยขนาดนี้ดูดิ แกห่วงด้วยนะ แกทำรั้วรอบขอบชิดนะไม่เอ่อรั้วรอบขอบชิดนะไม่ให้ไก่เข้ามานะดูดิ <laughs> แกก็รักของแกนะดูแลอย่างดี อันนี้ด้วย อันนี้เขาเรียกอะไรนะ หนูลืมแล้วดูดูแกรักษาดีมาก อันนี้เหมือนพลาสติกเลยค่ะคุณผู้ชมดูดิ ปีกว่าแล้วยังสวยเหมือนเดิมเลยอะไรนะเขาเอาปลาดาวเขาเรียกนะ ดูดิ สวยอ่ะ อย่างกับพลาสติกเลยดู สีสันงดงาม มีสองต้นนะคะ คุณผู้ชมดู ต้นนั้นต้นใหญ่นะ ต้นนี้ต้นเล็ก อันนี้แกบอกว่าแกแยกมานะคะ ตอนแรกหนูเอามาให้กระถางเดียวนะ อันนี้แกแยกมา ดูดิสีสันของเขาช้างเผือกใบบัวสวยเชียว เนาะ อืม ไม่น่าเชื่อ อันนี้เขาเลี้ยงธรรมชาติจริง ๆ นะ เพราะว่าไม่ได้รองตูดนะคะ เนี่ยพื้นพื้นพื้นไอ้ไอ้นี่ก็ติดติดพื้นดินแบบนี้ไม่ได้รองน้ำเหมือนเรานะ เราเลี้ยงประคบประหงมเกินไปนะ อืม ดูดิ แต่แกเลี้ยงแบบนี้มันก็งามค่ะคุณผู้ชมค่ะ ดูดิ อันนี้ก็จะเป็นถุงเงินถุงทองนะคะ คุณผู้ชมดู ดู เออ แกปลูกยังไงของแกนะสวยงามเชียวด้วย ดู นี่งามงามเลย ลืมยกมาให้แกอีกเยอะนะคะ คุณผู้ชม อันนี้สวย นี่งามงามแบบนี้เลยดู ไอไอ
นะอันนี้ก็บ่ฮู้จื้อมันเนาะ
อีเหนาบุษบา
นะบ่ฮู้จื้อมัน
นี่ปลามะพอ บอนสีของอำเภอเจียงคำนี่งามขนาด <laughs> อ๋อ ลุงเหยปลูกจะได้นางงามแต่ว่าพอกันนี่
อันนี้ก็ไอ้สูตรนั้นที่ว่าบอกคือกัน
อืม อืม
เอาแต่แต่อันลงไข่อัน ผงชูรสกับไข่เอานะ
อืม
บอกเอาเอ็มร้อยเอาไข่
นี่ อันนี้ก็เป็นฮกหลงนะคะ อันนี้ก็เป็นช้างเผือก ไออันนี้เป็นหน้าวัวแดงนะคะ คุณผู้ชม อันนี้ก็เป็น อะไรนะ เดลีหรืออะไรน่าจะใช่เดลีนะ ดูดูบ้านบ้านของลุงนะคะ ในที่อำเภอเชียงคำ งามขนาดเลย พออันนี้งามงามลุงเหยงามแต่นะอันนี้
อันนี้ตอนตอนแรกมันมันมันชุดนี้มันยุบไปมันก็ เอาเอาตอนแรกเข้ากระตุ้นมันก็จะออกนอไม่เห็นเนี่ย
อืมเปิดห้องอีเหนาบุษบานี่นะ
เห็นไหม
งามขนาดพอ นี่สวยมากๆ คุณผู้ชมค่ะ ดูดิใบใหญ่มากดู โอ้โหสี่ห้าฝ่ามือเลยค่ะ คุณผู้ชมแล้วก็ฟอร์มใหญ่มากๆเลยนะนี่ พามาดู บอนสีของภาคเหนือนะคะ สีสันของเขาแต่ละใบคุณผู้ชมดู อันนี้ลุงใส่อย่างนี่
ใส่ใส่ว่าอีกกี้น่ะ
ใส่ อ๋อ
อืมไข่ไข่ก็หงชนรถ
อื
กับน้ำธรรมดาทั่วไปเนี่ย
ม โอ้กัดสีงามขนาดเนาะ
เนาะ
อืม
ก็
อันนี้เขามีอันนี้ด้วยนะ อันนี้ถ้าจำไม่ผิดเขาจะเรียกว่าว่านนกคุ้มนะคะ ถ้าจำไม่ผิดนะ อันนี้นะคะคุณผู้ชม
เออแม่นนะ มันคุมมันน่ะ
เขาเรียกว่าว่านนกคุ้มนะคะ คุณผู้ชมดูสวย แล้วเขาปลูกได้งามมาก
มีมังกร ในมังกรหนึ่งนะมังกรทางงานผ้ามังกรหนึ่งนั่นดู
นี่คุณผู้ชมดูอันนี้ดิ อันนี้โคตรงาม เหมือนพลาสติกเลยค่ะ คุณผู้ชมสวยมากๆเลย นี่อันนี้ก็เป็นสาวน้อยป่าแป้งดู โอ้โห มุมนี้สวยมาก คุณผู้ชมดูดิ แต่ละอันเขาเลี้ยงดูดิ งามงามงาม โอ้ลุงเหยเลี้ยงงามขนาดพอ สวนปลูกอยู่หน้าบ้านเขานะคะนี่ลุงเขาชอบต้นไม้ค่ะคุณผู้ชม หนูไม่ชอบแล้ว หนูชอบบอนสีนี่ดูดิ <laughs> นี่งามมาก เออโป๊ยเซียน นี่เขาปลูกไว้ตามรั้วบ้านคุณผู้ชมดูดิ สวยมากแต่ละอัน เช้านี้ นี่ งามมากๆเลยสีสันเขา ดอกทุก ทุกต้นค่ะคุณผู้ชมไม่มีอันไหนที่ไม่ดอกนะดู ดูแต่ละอันงามงามขนาดเลยดู โอ้โห นี่ถ้าเป็นแถวภาคกลางเราต้นสวยๆแบบนี้น่าจะหลายตังค์เนาะ แต่ที่นี่เขาปลูกปลูกธรรมชาติอะคุณผู้ชมปลูกข้างๆรั้วแบบนี้เลย ดูแต่ละต้นดอกเต็มเต็มเต็มเลย ดอกจะเยอะกว่าใบอีกนะเนี่ย <laughs> ดูดิ งามงามแต่ละอัน นี่ ดูอันนี้สวยมากเลยคุณผู้ชมค่ะดู ดูใกล้ๆมันจะเป็นลาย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 แบบนี้เลยดิดอกงามมากเลย แต่ละอันดอกของเขาจะไม่เหมือนกันเลยนะ บางอันก็ลาย บางอันก็ไม่ลาย คุณผู้ชมดูอันนี้ดิ อันนี้ยิ่งสวยเลยคุณผู้ชมดู ดูดอกเขาดิ นี่เห็นไหม สวยมากคุณผู้ชมค่ะ นี่งามเลยค่ะก็สำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หนูหน่อยช่องขยันเที่ยวชาแนลนะคะคุณผู้ชมค่ะสำหรับวันนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ คุณผู้ชมสวัสดีค่ะ พ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้า